ในใจเราน่ะอยากเห็นหน้าพ่ออยากรู้จักพ่อจริงๆอ่ะอยากรู้จักพ่อจริงๆของเราน่ะ อ่า อยากจะ มันมันบอกไม่ถูกอะครับว่าอ่าอยากเราเราอยากกอดพ่อเราอยาก ไหว้ท่านสักครั้งอยากเจอหน้าท่านสักครั้งหนึ่งว่า
อืม
เออหน้ามันจะเหมือนเราไหมจะคล้ายกันไหมอย่างเงี้ยอย่าง
เราเคยมีโมเมนต์โกรธพ่อไหม
ไม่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 
น้อยใจ ไม่เลยเหรอ
ไม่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 เคยคิดถึงจุดนั้นเลย
เหรอ
ไม่เคยคิดคือ ใจเนี่ยอยากมีอย่างเดียวอยากมีพ่อกูจะเป็นยังไงก็ช่างแต่กูอยากมีพ่อน่ะ
อืม เหรอ
ไม่เคยคิดว่าเออเขาทิ้งเราไปเราไปโกรธไม่เคยมีไม่เคยมี
อืม ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้เจอคุณพ่อ โอ้ คุณพ่อตอนนี้ก็น่าจะเท่าไหร่อะ เจ็ดสิบแล้วไหมอะ
แม่บอกว่าน่าจะแปดสิบแล้วนะ
โอ้โฮเหรอ
<laughs> น่าจะแปดสิบ
ถ้าสมมุติพ่อมายืนอยู่ตรงหน้าพี่ตรงเนี้ย อยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
อยากจะบอกอยากจะพูดอยากจะบอก อันนั้นมันอยู่กับความรู้สึกเรานะครับ ว่าตอนตอนท่าน ตรงนั้นมาจริงๆเราจะพูดได้ไหมเราจะกล้าพูดไหมนะ
อืม
อันนั้นแต่ใจจริงๆเราจะพูดอยู่แล้วล่ะเราอยากจะพูดอยากจะ รักท่านอยากจะ กราบท่านอยู่แต่ที่จริงถ้าเราเจอจริงๆเราจะกล้าไหมจะจะกล้าทำ
<laughs>
<laughs> ถ้าเจอจริงๆเราจะกล้าไหม
ความหวังตอนนี้อยากเจอใคร อยากเจอพ่อ อยากเจอน้อง
ก็อยากเจอทั้งคู่นะครับ
เหรอครับ
อยากเจอทั้งคู่เลย
น้องก็ห่างกัน
หน้าเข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 าเกิดสิบห้าเนาะผมเกิดสิบสามสองปี
อ๋อ สองปี โอ้ งั้นแสดงว่าพ่อกับแม่ก็คืออยู่ด้วยกันนะ สองปีอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่ใช่น้อยๆเนาะ
ใช่ครับ
ห้าสิบสี่ ปีที่คำว่าครอบครัวคือจุดอ่อน ชีวิตที่ต้องดิ้นรนโดยไร้กอดอุ่นๆจากแม่ แถมกำพร้าพ่อ หัวใจแตกสลายมากแค่ไหน มีแค่ตัวของเขาเองที่รู้ดีที่สุด พี่แป๊ะต่อสู้กับความเจ็บปวดและปมนี้ และคงรอคอยปาฏิหาริย์แห่งรักมาทั้งชีวิตนะครับ ต้องลุ้นกันว่าข้อมูลเพียงเล็กน้อยที่ได้มาจากแม่ จะทำให้อีเต้ยอีจันเดินหน้าต่อไปได้ไกลแค่ไหนปลายทางแห่งความหวังจะมีปาฏิหาริย์รออยู่หรือไม่ รอติดตามในตอนต่อไปนะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ